สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับสู่ทุกคนครับวันนี้ไม่มีครับกินข้าวก็ได้หอยดอยเมียครับ
คือเก่าคือเดิม
สูบเป็นไข่ ก้อยครับตำบักหุ่ง ถึกใจเพิ่นแหละ เออ
บ่ถืก
อันใดสิ ฮะ
บ่ถืกตำบักหุ่งแนว
มองหน่อไม้บ่ อย่างยังสั่น
ตำบักหุ่งแนวนี้บ่ถูกอยู่แล้ว
ถึงหยัง อย่างยังสั่น
บ่แม่นตำหอยเนาะ
โอ้
บ่แม่นตำป่า
โอ้ อยากยัง ซื้อสู้กินกันยากได้ยังนี่ แซ่บครับ หกละเศร้าบาทเป็นแนวอะไร แซ่บตัว
อืม
มากินบ่ก่อย
บ่หนาว บ่กินดิบจักเทื่อ กินดิบบ่ได้
เลือกมองมาแล้ว
ดิบ มันสิเป็นเป้า
มาแล้วเลือกมองมาแล้ว
ห้าโมง ห้าโมงครึ่ง
ใช้บ่ได้เพิ่มนี่ จำมันตีมเนี่ย
วันเสาร์วันอาทิตย์มีไว้เฮ็ดหยังเขาสิว่า
บ้านเขา
เอาลูกน้องไปหว่านให้บ่
อืม
มันหลายพี่น้องมันต้องกินในถุงแล้วครับเนี่ย เรื่องมะม่วงบ่หลายปานใด
เขาไหม ไหม
หมกหน่อไม้ครับพี่น้อง
เดี๋ยวมันเขากินก๋วยเตี๋ยวมือ
ผ่านได้อีก
ผมถือ
ผ่านได้บ้างบ่ กลำใหญ่บ่
บ่ครบคำสา
เปิดใหม่บ่
อืม
วันไหนไปสอนข้างนอกมื้อแรก
อ่ะโอเค โอเค
บันเทิงเรื่องใจ
ง่ายเศร้าคน พอดี คุณภาพเป็นเนียนบ่
โอ้ สาวคนก็หลายเติบละ ตำหุ่งคือแดงขนาดนี้ ตำตำใส่สี ขอบมันนิดหน่อยครับพี่น้อง อืมขึ้นดังเลย
เขาอยู่สนามบ่ เขาอยู่สนามหรือเปล่า
อืม
เขาบอกคุยกับเขาไป
มาติดป้ายไปไป
อืม
อ่ะไม่ได้มาสัมผัสไหม
เขาไป
เนี่ย
ไปยังไปยัง
เลยจะโม่งถามไปแล้ว
ไปมั่ง ทุกวันมันประกอบเพื่อนอ่ะ นั่งนี่เคย
เปิดอาลาดแล้วทุบนี่
นั่งนี่เคย
ทุบนี่คือเปิดอาลาดแล้ว ไพ่ไปทุบไพ่ไปทุบสนามเขาถิ่มมา
แม่
หน่อยกี่ดื้อ
นั่งนี่สวยเข้าบ้าน
มาบ่ได้ พวกมันจำก็หลายเลย
ไม่ได้แล้ว
ลงมาใหม่ อืม
ยังไม่ถูก แรงลูกกินนมอ่ะ
ส่งคุณ เอาเห็ดพอพันธุ์ดีมาเห็ดพอพันธุ์ดีป่ะ
พอพันได้ป่ะ ไม่สมใจแล้ว
ยังไม่ได้ไปหารอซื้อมาถึงอย่าง
สมใจแล้ว ดำปื้อมันบอกเข้มป่าวะไงมา
เข้มแล้ว
ฮะ
เข้มครับมันดำ
แดงเข้มมันปะ
อืม
ออกดำปื้อเลย
มันก็สิได้เอื้อยมันตัว
มันหัวดังหรือบ่ดังหรือเปล่า บ่ทันไง
เสื้อหายากตัวซีไว้ศูนย์เก้าหก
อืม นี่ยังจะหัวดังหรือบ่ดัง
ไปถ่ายคลิปในสนามงัวลงขนาดเลย
ฮะ
พอไปถ่ายคลิปในสนามว่างัวลงขนาด พอซ้ำกันสัตว์พี่น้องเอ้ย ยำหมองไฟมาตำพอดี
ไปยัง
คนเอาเงินไปหาเที่ยวงานหมองไฟเบิด ลูกเปิดเทอมแน่ เทขายงวกมาเลยนี่
ดีตัว ซื้อไว้
ใครแล้วครับมีเงิน
คุยอีก
อืม ค่าใช้อะไรสามร้อย
ถือตัว พอได้ไก่จ้างตัวบ่มี
สิไถอีแตกเอาก็บ่ได้
ไปดัง
<coughs> เมื่อย
มึง
เมื่อย
ว่าพอจะบ่เยื่อนแน่
อืม
ฮะ
แล้วคนทวงหมู่สิตายก่อนได้บัด
บ่เยื่อนดอก
อายุสิบ่ยืนเด้คนทวงหมู่นี่
บ่เยื่อนดอกถามว่าเมื่อยแน่
เมื่อยแดดเนาะ โอ้ยแต่ว่ามึงยังบ่เฮ็ดหยังแต่ยังโควิดยังกินอยู่
เออน่ะมันเลี้ยงบ่ได้
น่าก็บ่เกี่ยวพี่น้องอืม ยามขายโทรมาเด้อเพิ่นว่า
มันเลี้ยงบ่ได้
สิแล้วมีเมียหลายคนเป็นแนวซั่นล่ะ
อ่าธรรมดาแล้ว ธรรมดาแล้ว
อืมมีเมียหลายคนเนาะ
อืม
ให้ต้องติดกัน
ธรรมดาแล้ว ฮะ
ให้ต้องติดต่อมา อืมหลายอีหลีพี่น้อง กางมุ้งกินได้ขนาดเด้อ
ฮะ
กางมุ้งกินอยู่หน้าเด้อเจ้า มันหลายปานนั้น
โอ้คันเสียอนามัยจัดปานนี้นะบ่ คันเสียอนามัยจัดปานนี้นะบ่
อยู่อนามัยเนาะ
เพิ่ม
เคยฟังแต่บ้านเนาะบ้านยังอันอยู่อนามัยเนาะ
อืม
กินบางวันที่ฉันจะกินที่ตำบักหุ่ง
เอ้ย
เนี่ย
มันธรรมชาติของคู่กัน
คนขึ้นมาแล้วบ่ไหม
ยัง น้ำมันเรื่อง แค่บอกว่ามันเรื่อง
แช่น้ำมาละ บอกยังบ่กิน
เออ ก็แล้วแต่
อืม
ไปมันก็ได้ดอก นี่ก็
ไม่นาซี่เนาะ เฮ้ยแบกย่างออกไปเลยว่ะ พี่สิ ไม่ขวานไม่นาซี่เขาแบกย่างเลยฮะ
แล้วว่า
ไม่นักปะน่ะ แต่ขาวของถอยผู้เดียวเนาะ ขาวจะสองตัวเหมือนยังถอยผู้เดียวขึ้นมาแต่หัว
โอ้ย
ยาวเจ็ดเมตรมันเนาะ
อันขันของเพิ่นแล้วนะมองได้ก็คือนะครับขันแล้วนะครับ ขันแล้วนะมองได้ก็คือ
ธรรมดา
เออ
ธรรมดาแล้วเนาะ
มองได้ก็คือของเจ้าของแล้วนะ
ธรรมดาเลยเว้ย
อืม ของได้ก็คือครับของเจ้าของแล้วนะครับ
ธรรมดาเนาะ
อืม เอาบ่ปีก
ปีกยัง
เปิดไม่ไม่
ไม่ได้
ปีกมันย่าง
ไม่ย่างอยู่ใส่
แล้วไปปั๊มมันย่างรับมันย่างเข้าไว้อยู่ของว่า
หาได้ติดคุกอยู่แล้ว
อืม
เขาจะจับในคลิปนะพี่น้อง อืม หาได้ติดคุกอยู่แล้ว
<laughs> ปั๊มมันย่างรักมันย่างเขาผมว่า
เว้าไปแล้วแนวแนวว่าเป็นความจริงนี่เว้าไปแล้วอืม
<laughs>
น่าจะเข้าคุกเข้าตารางเว้าไปแล้ว
อืม
บ่มี
พี่น้องเจอความจริงหรือความตัวครับพี่น้องครับ
พี่น้องสิได้ฟังแต่ความตัว
<laughs> ฮะ
ถ้าไปเว้าเด้มัน เขาเฮ็ดอีหลีได้เจ้าเห็นบ่ หมอใดอยู่ในคลิปน่ะ แต่งชุดตำรวจลงไปอันสนามแข่งเขาน่ะ
เอากันเลย
สนามแข่งรถนี่ล่ะ เขาดำเนินคดีเอาอยู่ตัว
ไปยัง ของมันตำรวจ
เขาเลียนแบบตำรวจเนาะ
มันบ้าปะ
จังว่าล่ะ มันเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวบ่ได้คุมื้อยังว่าหมายถึงว่า
อืม
โซเชียลเนาะเอาไปลงโซเชียลมัน
เขาต้องไปเงียบๆดิ เห็นป่ะ เวลาเขาออกตัวนั่นนี่เขาไปใส่สูทดิ เขาบอกใจว่าเป็นหยังสั่ง
เขาสร้างคอนเทนต์ช่องเขา
เออ
เขาก็บ่ได้ตั้งใจดอกแต่มันหั้นพลาด
บ่เป็นหยังหรอก ผู้บ่จักก็บ่ผิดหรอก ให้อภัย
ใครอยู่หั้นกฎหมายเขาเว้านำแล้วซะ
อืม
<laughs> กฎหมายเขาว่านำมันใครแล้ว
อืมให้อภัย อยากติดคุกเฮ็ดเอาเลยเว้ย คือซื่อก็อย่าไปอยู่คุกเว้ย
อิหยังล่ะคือล้อมเชือกฟางไว้ สนามซ้อมเขาบ่
น้ำป้อม
เขาสิเข้าแถวเดะมื้ออื่น
ฮะ
เขาสิเข้าแถวเดะมื้ออื่น
คนละโซน
คนละโซนจั่งใด อุตสาหกรรม
เขาก็จะบอกเดียวกันตัว
โอ้ยยังขึ้นหลามมาฮอด หลามฮอดเสาสามอยู่บ่ จักมื้อล่ะ สองมื้อบ่
หึ
ใส่สนามนี่บ่สองมื้อ
เฮ็ดหยังมันพุ่น
มันพูดอิหยัง
มันพุ่นเฮ็ดหยังมันพุ่น
กิจกรรมลูกเสือเขาตั่ว
เขาจะมาถามเหรอ
เขาก็สิร่วมกิจกรรมลูกเสือเขาเนาะ เขาสมัครลูกเสือแล้ว เขาสิซ้อมวันพุธบ่
ความหยัง
นี่แหละ สนามเขานี่
มันนี่แหละ
ส่วนก็หายหน้าหายตานะครับพี่น้องยุ่งยาก เตรียมหว่านข้าวครับ เมื่อคืนก็คิดนำฝนอยู่ฝนตกมาเมื่อคืน
ว่าเราเอ็ม
ย้านได้หว่านตมอยู่
ว่าเราปะ
บ่นะ
เมื่อย
วันเสาร์นี่ล่ะ
รถปั่นบ้านเสา หนักละ
เจ้าของหั้นแหล้วว่าวันเสาร์
ฮะ
เจ้าของหั้นนะว่าวันเสาร์
เจ้าของไหนเจ้าของรถ
เจ้าของนาแหล้วเว้ย
เฮ้ย ตังกบ่มา
ว้า รถมีอยู่สามเจ้า ที่แต่บ่เอิ้น
ไหวหลาย
รถฟอร์ดลงบ่ได้ก็สามหก สามหกลงบ่ได้ก็สี่ศูนย์
เขาหลากหลายพี่น้องครับวันนี้ครับ แซ่บๆ เอาล่ะ ยังลงมาได้สี่ศูนย์
รถฟอร์ดใหญ่ลงบ่ได้ก็เอาสี่ศูนย์มาลงตั่ว เอารถน้อยมาลงอะเนาะ
อืม มาตรฐาน
เขามีทีมอยู่แล้ว
โอเคเลย แซ่บพี่น้องบ่เบิด เอา ครับในหอยลอยเมียครับ เครื่องก้อย มกหน่อไม้ ปิ้งปลาตำบักหุ่ง นะครับอาหารอีสานบ้านเฮาครับ เอาขอบคุณแฟนคลับสุขคนครับติดตามกดแชร์กดไลค์ครับสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับครับ ครับครับ